Beta Bytes.
สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องราวก็มาถึงตอนที่ 3 กันแล้ว อันดาและเจ้าหญิงเพียร่าจะเป็นอย่างไรต่อ มารับชมรับฟังกันต่อกับชุดนิทานใต้สมุทรตอน การค้นพบอาณาจักรโบราณ หลังจากที่อันดาและเจ้าหญิงเพียร่าเอาชนะคราเคนยักษ์ใหญ่ได้สำเร็จ พวกเขากลายเป็นวีรบุรุษของเมืองมัจฉาแห่งแอตแลนติส ชีวิตของทั้งคู่กลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่อันดากำลังสำรวจถ้ำที่คราเคนเคยอยู่ เขาก็พบกล่องเก่าๆ ฝังอยู่ในทราย ด้วยความสงสัย อันดาจึงเปิดกล่องออกดู ข้างในกล่องมีแผนที่โบราณแผ่นหนึ่งพับอยู่ แผนที่นี้ดูเก่าแก่และมีลวดลายประหลาดตา อันดารีบนำแผนที่ไปให้เจ้าหญิงเพียร่าดู
เจ้าหญิงดูสิ ผมเจอแผนที่นี้ในถ้ำ
อันดากล่าวด้วยความตื่นเต้น เจ้าหญิงเพียร่าพิจารณาแผนที่อย่างละเอียด
แผนที่นี้น่าสนใจมาก มันดูเก่าแก่และมีลวดลายที่ไม่เหมือนแผนที่ทั่วไปเลย
ทั้งสองพยายามถอดรหัสสัญลักษณ์บนแผนที่ แต่ก็ยังไม่เข้าใจความหมาย พวกเขาจึงไปขอคำแนะนำจากนักปราชญ์ผู้เฒ่าของเมืองมัจฉาแห่งแอตแลนติสนี้
แผนที่ใบนี้มันเป็นแผนที่ของอาณาจักรใต้ทะเลโบราณ
นักปราชญ์กล่าวด้วยน้ำเสียงลึกลับ
อาณาจักรที่ร่ำรวยด้วยทรัพยากรและมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แต่ก็หายสาบสูญไปนานแล้ว
แล้วทำไมอาณาจักรนั้นถึงหายสาบสูญไปล่ะคะ
เจ้าหญิงเพียร่าถาม
มีตำนานเล่าขานว่าอาณาจักรนี้ถูกทำลายลงเพราะภัยพิบัติครั้งใหญ่ แต่ก็มีอีกตำนานหนึ่งที่กล่าวว่าอาณาจักรนี้ยังคงอยู่แต่ถูกซ่อนเร้นไว้
นักปราชญ์ตอบ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปค้นหาอาณาจักรแห่งนั้นให้เจอ
อันดากล่าวอย่างมั่นใจ
แต่การเดินทางไปยังอาณาจักรโบราณนั้นอันตรายมาก อาจมีสัตว์ประหลาดและอุปสรรคต่างๆ ขวางทาง
เจ้าหญิงเพียร่าเตือน
ผมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกอันตราย เพื่อไขปริศนาของอาณาจักรโบราณ
อันดาตอบ ทั้งสองตัดสินใจออกเดินทางเพื่อตามหาอาณาจักรใต้ทะเลโบราณตามแผนที่ พวกเขาเตรียมตัวด้วยอาวุธและเสบียงที่จำเป็น และบอกลาเพื่อนๆในเมืองมัจฉาก่อนออกเดินทาง การเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอันตราย พวกเขาต้องฝ่าฟันคลื่นลมและกระแสน้ำวน ต้องต่อสู้กับสัตว์ทะเลประหลาด และต้องไขปริศนาต่างๆที่ซ่อนอยู่ตามเส้นทาง แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น พวกเขาก็สามารถเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางได้ในที่สุด เมื่อมาถึงยังจุดที่ระบุไว้ในแผนที่ พวกเขาพบกับซากปรักหักพังของอาณาจักรใต้ทะเลโบราณที่จมอยู่ใต้ทราย ปราสาทและสวนที่เคยงดงามในอดีต ตอนนี้กลับกลายเป็นซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยสาหร่ายและหอย อันดาและเจ้าหญิงเพียร่าได้เข้าไปสำรวจซากปรักหักพัง พวกเขาพบห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยภาพวาดและสัญลักษณ์โบราณ และที่ใจกลางห้องโถง มีแท่นบูชาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ บนแท่นบูชามีวัตถุประหลาดรูปทรงเรขาคณิตวางอยู่
นี่มันคืออะไรกัน
ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยความลับของอาณาจักรแห่งนี้
เจ้าหญิงเพียร่าตอบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ รับฟังรับชมต่อได้ใน EP ถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ EP ต่อไปออกมาได้เร็วขึ้นค่ะ